M4A1 Super No Recoil แต่ช้าชิบหาย วันนี้นะครับเราก็จะมาแต่งปืนกันนะครับผมโดยรอบนี้ที่เราจะมาแต่งเนี่ยนั่นก็คือปืน M4A1 นะครับผม M4A1 เนี่ยมันจะมีการลั่นค่อนข้างเร็วนะครับผมแล้วก็มีอัตราการควบคุมที่ดี วันนี้ปืนที่ผมจะมาแต่งเนี่ยเราจะเน้นการ control กับ Stability โดยของที่เราจะใส่มันก็จะมีกระบอกปืนนะครับผมเราจะใช้ AR Gabriel Long Barrel Combo นะครับผมกระบอกปืนนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถติด handguard ได้ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับผมปากกระบอกปืนเราจะใช้ Bastion Horizontal Compensator ด้ามจับเราจะใช้ Folding Grip Handguard ทั้ง 6 ชิ้นเราจะใส่เป็น Modular Handguard Panel ศูนย์เล็งหลักเราจะใช้ Recon 1.5/5 Adjust Scope นะครับผม ใส่แมกกาซีนแบบ AR 30 Polymer ซึ่งได้มาจากการทำภารกิจ Armory ใส่ Mag Mount ด้วยนะครับผม ใส่ด้ามจับเป็นแบบ AR Heavy Tower เสริมด้วย Balance Grip Base ใส่พันท้ายแบบ M16A4 Stable แล้วก็ใส่ที่รองแก้ม จูนปืน เรามาทดสอบปืนกันก่อนดีกว่านะครับผม ก็โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นปืนที่มีความนิ่งนะครับผมแต่แลกกับการด้วยจะซูมช้าแล้วก็เวลาระหว่างเราเล็งเนี่ยเราจะเดินช้าไปด้วย โอเคอยู่ต่อไปเรามาทดสอบปืนกันในสนามจริงกันดีกว่านะครับ
Keep pushing and breaking through the
อ๋อชื่นใจแต่เดินช้ามากเลยว่ะ
Break enemy lines with full force.
Requesting missile strike. Coordinates sent.
Guided missiles launched. Fire is collapsing. Find cover. Victory in sight. Stay down. Now take the data center from me. Capture the last sector. We're going to win. Neutralize all enemy forces. Attacking objective Bravo 1. One up.
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มี skin แฮกโครนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็สามารถไปเปิดสรุปกันได้นะครับผมการันตีอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเติมนะก็ไม่มีคำว่าลาก่อนครับมีแต่คำว่าไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ